มาบัดนี้มาชมต่อ รถเกี่ยวข้าวศิษย์เจริญการช่าง 2021 ตู้แอร์ ตอนนี้ก็ได้เพิ่มสมุน2 คนขึ้นไปแล้ว ตอนนี้กำลังเกี่ยวข้าวชัยนาทไม่เงี้ยน้ำอยู่ ไม่เงี้ยน้ำบ้านแมด ครับก็อย่าลืมเด้อผู้ใดสิมาติดต่อเพิ่นไปเกี่ยวกับเสียปุ้ยครับเสียปุ้ยนายนาผู้นำผ้าเขามา เกี่ยวไรละ500คือกันครับ ศิษย์เจริญการช่าง มาจากสุพรรณบุรีครับ2021ตู้แอร์ครับ แต่ว่าสองหนุ่มสองเบ้าเพิ่นมาจากสุพรรณครับ แต่ว่าเด็กน้อยสองตัว อยู่บ้านแมดนี่แหละครับ เครื่องยนต์ฮิโนซูเปอร์ซูเปอร์เทอร์โบครับ เครื่องก็เงียบอยู่ครับบ่หอนปานใดครับ ก็ถือว่าเงียบดีอยู่ครับ บ้านหลังพุ่นฟาร์มป่าลุงน้อยครับ สมบัติฟาร์มป่าครับ เพิ่นก็จำหน่ายพันธุ์ป่าทุกชนิดนะครับ ก็เข้าไปเบิ่งได้ในคลิปผมหรอกครับสมบัติพันธุ์ป่าครับ ครับตอนนี้กำลังเกี่ยวข้าวนาแม่เงน้ำอยู่ครับแม่เงน้ำบ้านแมด แม่น้ำเป็นผู้ใดนั่นนะ ก็คือแม่เงน้ำเป็นเมียพ่อเงงอนครับ พ่อเงงอนก็เป็นผัวแม่เงน้ำครับ แม่เงน้ำกับพ่อเงงอนก็เป็นพ่อแม่สาวปุ่มปุยครับ ปุ่มปุยก็เป็นลูกสาวแม่เงน้ำพ่อเงงอนครับ บ้านแมด ก็เลยเดี๋ยวมาเกี่ยวเขานาปังปี64ครับเขาชัยนาท1ครับ ก็เลยไปขายเขาก็เลยได้เงินครับพี่น้องครับ ครับมาชมศิษย์เจริญการช่าง 2021 ตู้แอร์ต่อครับ ครับทีมงานไล่หนูกับ 3-4 คนครับ ครับนี่แหละครับเกี่ยวเขานาปังกับมวนไปน้ำหาหนูไปน้ำเกี่ยวเขาไปน้ำครับ ก็พ่อได้กินแรงอยู่ด้วยแหละครับผู้ได้กินหนูครับ ขันผู้ประตำหนี้ขันผู้กินหนูก็แซ่บอยู่ด้วยครับ ไปลอกขนออกก็แบ ใส่เกียร์เหยียบเกียร์ปิ้งก็ได้ครับอ้อมก็ได้ครับ ครับมาชมต่อครับ ศิษย์เจริญการช่างครับ2021ตู้แอร์ครับ ตอนนี้หนุ่มใหญ่กำลังสิลงไปไล่หนูพร้อมกับเด็กน้อยครับ เดี๋ยวเบิ่งว่าสิได้บ่ครับ ครับหลังจากเพื่อนเขาเต็มอุ้งแล้วเดี๋ยวผมสิพาไปเบิ้งเพื่อนเอาเขาขึ้นรถหกล้อเด้อครับ ตอนนี้ก็อุ้งที่3แล้วครับ ไปครับไปเลยครับไปครับผม ครับเดี๋ยว ผมสิพาพี่น้องไปเบิ้งเพื่อนเอาเขาขึ้นรถเด้อเพราะว่าสิเต็มอุ้งที่3แล้วครับ ไปเลยครับไป ครับสุดท้ายนี้ผมขอจากไปก่อนเด้อครับอย่าลืมกดติดตามกดเลยแค่ก้อนคำอิสานแม่เด้อครับ ก้อนคำสิมีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับผม